ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมกรแฟตบอยจากช่องกรแฟตบอย Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวโดรนฟรีนะครับ เป็นโดรน S นะครับโดรน S นะครับ ที่ได้รับฟรีมาจากเพจ Power kids toys Online นะครับ แล้วก็เพจ Power kids wins นะครับ ก็รุ่นนี้ในเพจเขาจะเรียกว่าเป็นรุ่น เอ็กซ์ สามสิบสอง นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูตัวที่แกะแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถติดกล้องได้นะครับ ติดกล้องได้แต่เชือกนี้ที่ที่เห็นนี่คือผมเอามาไว้สำหรับใส่แบตนะพอดีซื้อแบตมาแล้วแบตมันใหญ่กว่านะ ไม่สามารถใส่เข้าไปได้ นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือช่องใส่แบตนะครับ วิธีชาร์จเราก็ดึงแบตออกมาแล้วก็ถอดปลั๊กนะครับ ไปเสียบกับตัวชาร์จ นี่นะครับ ถอดปลั๊กนะครับ ไปเสียบกับตัวชาร์จ เสร็จแล้วก็มาเสียบกลับนะครับ เสียบกลับเข้าไป ยัดแบตใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ตัวนี้สามารถติดกล้องได้นะครับ ซื้อกล้องเพิ่มราคาประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จากในเพจนะครับ เสียบกล้องเข้าไปเอาสายมาต่อกับช่องนี้นะครับ เป็นช่องเสียบกล้องนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานเราเปิดเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์จะมีไฟนะครับ ไฟสีฟ้านะครับจะเป็นด้านหน้านะครับ เวลาเปิดครั้งแรกมันจะกระพริบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะค่อยเอ่อแนะนำวิธีอีกทีนะครับ เดี๋ยวให้ดูรีโมทก่อนนะครับ อันนี้ตัวโดรนนะครับ อันนี้เป็นรีโมทนะครับ รีโมทของ เอ็กซ์ สามสิบสอง นะครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม power นะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มบินขึ้นอัตโนมัติลงอัตโนมัตินะครับ ปุ่มนี้นะครับ ขึ้นอัตโนมัติลงอัตโนมัติ ปุ่มนี้เป็นปุ่มหยุดฉุกเฉินนะครับ คือดับเครื่องฉุกเฉินในกรณีที่เราบินไปชนอะไรแล้ว มันใบพัดมันอาจจะไปตีให้กดตัวนี้ มันจะดับฉุกเฉินนะครับ คันบังคับด้านซ้ายนะครับ กดขึ้นไปขึ้นนะครับ ลง กดลงก็คือลง ถ้ากดมาทางขวาจะเป็นการหมุนตัวโดรนไปทางขวา หมุนลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะหันหน้านะครับ หมุนหันหน้า กดซ้ายก็คือจะหมุนตัวโดรนไปทางซ้ายนะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับคันบังคับด้านขวา ดันขึ้นคือเดินหน้า ดันลงถอยหลังนะครับ ดันมาทางขวา โดรนจะสไลด์ตัวไปทางขวา ดันมาทางซ้าย โดรนสไลด์ตัวไปทางซ้าย ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับทิมนะครับ หน้าหลัง ซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็คือสมมุติว่าโดรนเราพอขึ้นบินปุ๊บ โดรนมันถอยหลัง เราให้เรากดตัวนี้เพื่อปรับให้มันเดินหน้าให้มาอยู่ในตำแหน่งที่ตรงนะครับ ถ้าเกิด กดขึ้นปุ๊บ โดรนมันเดินหน้าไปเรากดตัวนี้กลับมาให้มันมาอยู่รักษาตำแหน่งอยู่ในที่ระดับที่ตรง อันนี้ซ้ายขวานะครับ ก็คือกดเพื่อปรับทิมให้โดรนมันเสถียรขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มหมุนอัตโนมัตินะครับ ทางด้านด้านซ้ายนะครับ หมุนอัตโนมัติด้านขวาก็คือโดรนจะหมุน ถ้าเรากดปุ่มนี้ปุ๊บโดรนมันจะหมุนนะครับ หมุน หมุนเองนะครับ ปุ่มนี้มันปุ่มถ่ายรูปนะครับ ปุ่มอัดวิดีโอนะครับ ส่วนด้านนี้ด้านซ้ายมือนะเป็นปุ่มเพิ่ม speed นะ มีสาม speed นะครับ ด้านขวาเป็นปุ่มตีลังกานะ วิธีตีลังกาเรากดนี้ทีหนึ่งปุ๊บ แล้วก็กดทิศทางนะครับ จะให้ตีลังกาขวาเรากดปุ่มตีลังกาเสร็จปุ๊บกดมันทางขวา โดรนก็จะตีลังกาทางขวานะครับ กดซ้ายตีลังกาซ้ายกดปุ่มตีลังกากดมาทางซ้าย โดรนก็จะม้วนทางซ้ายนะครับ เหมือนกันนะครับ หน้าหลังเหมือนกันนะครับ อ่า ก็มีใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่าน สาม เอ อ่า สอง เอ นะครับ สามก้อนนะครับ ส่วนตัวนี้ไว้ต่อตัวจับกล้องนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเบื้องต้นก่อนใช้งานนะครับทำยังไงนะครับ ก็คือเริ่มต้นสตาร์ท เปิดตัวโดรนนะครับ เปิดตัวโดรนไฟที่ตัวโดรนจะกระพริบนะครับ เปิดรีโมทครับ กดแช่ ไฟที่รีโมทจะกระพริบนะครับ ให้ดันคันโยกด้านซ้ายนะครับ ขึ้นหนึ่งครั้ง ลงหนึ่งครั้ง เป็นการเชื่อมต่อรีโมทกับโดรนนะครับ แล้วทำการ calibrate โดรนก็คือล้างค่านะครับ กดฉีกออกมาเป็นรูปตัว V คว่ำนะครับ ไฟที่ตัวโดรนจะกระพริบ ที่รีโมทจะกระพริบ เมื่อหยุดแล้วปุ๊บ ตอนนี้ก็คือสามารถเล่นได้แล้วนะครับ วิธีถ้าจะเล่นเราก็กดปุ่มขึ้นอัตโนมัตินะครับ มันก็จะบินขึ้นอัตโนมัติ หรือเราสตาร์ทเครื่องเพื่อลองนะครับ เราก็กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มคันบังคับขึ้นนะครับ หนึ่งขึ้นไปหนึ่งครั้ง นี่นะครับ โดรนก็จะหมุนนะครับ กดลงเพื่อดับเครื่องนะครับ นี่นะครับ ส่วน การเล่นด้านนอกเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูอีกทีนะครับ จะตัดลงมาในคลิปเดียวกันนะครับ